กังหันต้องลมหมุนวน ไม่รู้กี่หนต่อวัน แต่ใจคนหมุนเวียนผัน ไม่รู้ว่าวันละกี่หน นี่และน้ำใจ เชื่อแน่อะไรกับน้ำใจคน วันนี้ยังรักกันอยู่ ทั้งคู่ก็สด ก็ชื่น พรุ่งนี้รักอาจเป็นอื่น คู่ชื่นก็กลับชอกช้ำ วันนี้ยังรักกันอยู่ ทั้งคู่ก็ชื่นก็ช้ำ พรุ่งนี้ชื่นกลับเป็นช้ำ ทำให้ระกำหัวใจ วันนี้อาจเลิกรักกัน รุ่งอีกวันรักใหม่ รักกันแล้วจืดกันไป ต่างก็ไม่ รักกันจริง ผลสุดท้าย ทางฝ่ายชายก็โทษหญิง ต่างก็ไม่รักกันจริง ทางฝ่ายหญิง ก็โทษชาย กังหันต้องลมหมุนวน ไม่รู้กี่หนต่อวัน แต่ใจคนวกวน ผัน ไม่รู้ว่าวันละกี่หน นี่และน้ำใจ ย่อมวนเวียนไปคล้ายกังหันต้องลม